สวัสดีค่ะทุกคนท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยหมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีตุลนั่นเองจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นี่คือนะคะดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือคนที่เกิดราศีตุลช่วงนี้เวลานี้ช่วงนี้เวลานี้และที่สำคัญเป็นเดือนแห่งความรักนะคะและเป็นปีใหม่ของคนจีน ที่สำคัญใหญ่เลยก็คือวันที่สิบสามดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะดวงชะตาของคุณจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นี่คือดวงชะตาของคุณชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกุมภานี้นั่นเองค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะมันก็มีทั้งดีมันคุณตอนนี้เวลานี้ช่วงนี้ให้คุณเป็นผู้ตั้งรับในเรื่องการงานงานของคุณอาจจะเจอมันเหนื่อยมากเลยค่ะนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้และงานเหนื่อยเงินก็รู้สึกว่ามันติดขัด ช่วงชะตาคุณเป็นคนชาวธาตุลมอยู่แล้วนะคะเป็นแม่ของธาตุลมคุณรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมงานมันหนักจังเลยเงินก็ฝืดจังเลยเงินก็รูขัดสนยังไงไม่รู้นะคะหมุนไม่ทันเลยเนี่ยนะคะถ้าคุณคิดจะออกจากงานคุณก็จะได้ออกงานแต่คุณจะต้องหางานใหม่ให้ได้ก่อนแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณคุณเป็นคนที่แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังและที่สำคัญระวังงานของคุณจะมีคนเข้ามาก๊อปปี้นะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลณตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณควรโฟกัสเรื่องใดบ้างคะสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะ อืมตัวคุณน่ะมือกายหน้าผากเลยนอนไม่หลับ เป็นกังวลวางให้ลงปงให้ได้นะคะเดี๋ยวจะไม่สบายนะนะคะบางคนไม่สบายเครียดเก้าเก้าคุณเห็นไหมคะนี่คือพลังงานของคุณมีความเครียดมีความอ่อมความยมปัญหาอุปสรรคมันไม่หลุดพ้นออกสักทีนะคะมันเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมาจองล้างจองผลาญอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองแล้วนะคะไม่ต้องไปทำบุญทำทานที่ไหน สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ แล้วเจ้ากรรมนายเวรจะปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรทั่วไป เพราะปัจจุบันเนี้ยคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ภายในเก้าวันนี้นะคะ ฝันร้ายของคุณจะจบลง คุณแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรคุณซะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนา ตอนนี้คุณคิดอยากจะมีเงินสักสิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบ หรือหกสิบล้าน เพื่อที่จะมาพยุงให้ธุรกิจการงานของคุณมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยอีกครั้ง คุณจะกลับมามั่งคั่ง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งแน่นอนค่ะ ถ้าคุณโฟกัสถูกจุด แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ วางให้ลงปลงให้ได้ ไม่แบกมันก็ไม่หนัก ไม่ถือมันก็ไม่เหนื่อย รู้จักปล่อยวางแล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจงไปเลย เขาจะได้ปลดล็อกคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Queen of Swords ถ้าคุณเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบ คุณเป็นหัวหน้างานอยู่แล้ว คุณเป็นคนตรงๆค่ะ เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนฉลาดเลย ชาวราศีตุล หรือลัคนาราศีตุลก็ตามแต่ คุณเป็นคนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี เป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับ ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของกิจการด้วยซ้ำ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆ เพราะในเวลานี้ดาวพฤหัสอยู่ในราศีมิถุน ซึ่งราศีมิถุนเป็นธาตุลมนั่นเอง ความสุขความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือความสุขความสำเร็จเข้ามาหาคุณแล้ว แต่คุณไปโฟกัสผิดจุดเท่านั้นเอง สิ่งที่คุณโฟกัสผิดจุดก็เพราะว่าพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่จองจำคุณอยู่ อาฆาตแค้นคุณอยู่ เขาไม่ยอมปล่อยคุณ ต่อให้คุณมีบุญมีวาสนาขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แล้ว ให้คุณจุดธูปห้าดอกหรือเก้าดอกก็ได้ แล้วสวดคาถาพญายม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนั่นเอง พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะได้ร่วมงานกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายวัยห้าสิบ ธุรกิจการงานของคุณที่เคยมีปัญหา ธุรกิจการงานของคุณจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป คนลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลเราบอกเลยนะ เป็นคนที่มีวาสนาสูงกว่าราศีอื่น เพราะเราเก็บสถิติมาแล้วเรารู้ว่าส่วนมากคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่มีวาสนาแม้จะตกทุกข์ได้ยากขนาดไหน พอล่วงเลยอายุสี่สิบไป นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับกลายจากร้ายกลายเป็นดีเสมอนั่นเองนะคะ และนี่คือ The Emperor ธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคง คุณจะได้เดินทางบางคนจะมีการเดินทางนะคะ ไปทำ connection กับคนชาวต่างชาติ หรือธุรกิจการงานของคุณเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้คุณสวดคาถาพญายมไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอ่อม เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกยม เพราะฉะนั้น คุณเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงพลังงานได้เลยค่ะ นางฟ้าและเทวดาประจำตัวคุณมาสื่อสารกับคุณแล้ว คุณจะได้รับชีวิตใหม่ๆ เวลาแผ่บุญกุศลเสร็จแล้วอย่าลืมกรวดน้ำ ถ้าคุณลืมกรวดน้ำ วันไหนก็ตามมาสวดอีกวันมาสวดอีก มากวดอีกวันมากวดอีกอาทิตย์หนึ่งก็ยังได้เลย เพราะนี่คือ Temperance นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วยเนื้อนาบุญบุญของคุณอ่ะ อาจจะเป็นบุญเก่าและบุญปัจจุบันด้วย เราถึงบอกว่าเราเก็บสถิตินะคะ หลายคนที่เกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยเด็กๆคุณอาจจะรู้สึกโอ้ชีวิตฉันลำบากจังเลย ด้วยความมานะอุตสาหะพยายามของคุณ เมื่อคุณเลยวัย สี่สิบ ไปแล้วชีวิตของคุณจะพบแต่ความสำเร็จนั่น แม้จะมีปัญหาเข้ามาคุณก็แก้ไขปัญหาได้ต่อค่ะ นี่คือ Temperance เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางทีอาจจะวันที่เก้าก็ได้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้น หรือถ้าคุณได้ดูคลิปนี้เร็วกว่าวันที่เก้า คุณจะได้หลุดพ้นเร็วกว่าวันที่เก้าก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยบุญกุศลของคุณเราบอกนะคะว่าคนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลคุณตกน้ำไม่ไหล คุณตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ แม้บุญ แม้บุญใหม่คุณยังไม่ค่อยสร้าง บุญเก่าที่สั่งสมมาจากอดีตชาติ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสุข แม้ว่าจะมีปัญหา ปัญหานั้นมันก็ไม่ได้ทำให้คุณจะต้อง เจ็บหนัก เราบอกเลยว่าแม้จะมีปัญหาก็จริง แต่มันปัญหามันก็สามารถคลี่คลายได้ เพราะนี่คือหนึ่งถ้วย คุณเป็นเหมือนบัวสีเหลา บุญกุศลของคุณที่คุณสร้างมาจากอดีตชาติ บวกกับชาติปัจจุบัน เมื่อมันถึงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่คุณจะได้รับความสุขที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ อย่าไปเร่งจังหวะชีวิตนะคะ ความสุขของคุณเข้ามาหาคุณแล้ว นี่คือหนึ่งถ้วย คุณกลายเป็นเหล่าบัวเหล่าที่สี่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ธุรกิจการงานของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณจะยิ้มแบบที่คุณผ่านโปรค่ะ ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณมีลูก คุณเป็นกังวลเรื่องลูกคุณใช่ไหม ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ลูกของคุณก็จะทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีลูกอายุ ยี่สิบ บวกลบนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีลูกก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ชีวิตคุณเหมือนการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ ไม่ใช่เริ่มต้นนับหนึ่ง แต่มันเริ่มต้นนับที่หนึ่งร้อย หมายถึงว่าธุรกิจการงานของคุณมันอยู่ใน step ที่อยู่ในระดับกลางแล้ว มันไม่ใช่สตาร์ทอัพนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้เราบอกแล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่คุณออมคุณยม เจออุปสรรคปัญหา เจออุปสรรคปัญหา ให้สวดคาถาพญายม จุดธูปเก้าดอกแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจงไปเลย แล้วชีวิตของคุณจะพบแต่ความสว่างไสว รวยเรือ รวยล้น รวยช่ำๆ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามา นี่คือไพ่แห่งความรุ่งโรจน์ ไพ่แห่งแสงสว่างเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ เหมือนชีวิตคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการเกิดใหม่ที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นมหาเศรษฐี ธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่ความราบรื่น แต่คุณจะต้องใช้ชีวิตแบบมีสติ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ยิ่งอยู่สูงมากเท่าไหร่ คุณจะต้องยิ่งก้มต่ำลงให้มากเท่านั้น เวลาขึ้นสูงก็อย่าได้ลง เวลาลงจะได้ไม่เหนื่อยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ มันจบแล้วค่ะ ภายในวันที่ สิบสาม นะคะ ช้าสุดวันที่ สิบสาม The Date ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ มันจะจบวันที่ สิบสาม แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเร็วกว่าผู้ชาย แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว การเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ มันมีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะมันขึ้น Temperance ยังไงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นี่คือพลังงานของคุณ คนที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ จันทร์วันจันทร์สอนจันทร์ คุณได้ไหว้จันทร์สอนจันทร์ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ไหว้จันทร์สอนจันทร์ พลังงานบุญกุศลมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเดือนกุมภาคำอธิษฐานของคุณเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาและนางฟ้ามาประทานพรให้คุณ แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เราบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่คุณแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบเจาะจง แล้วสวดคาถาพญายมตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วคุณจะได้พบแต่ความสุข อะไรที่มันติดขัดจะไม่ติดขัดอีกต่อไป เมื่อคุณรู้ว่ามันอ่อมมันยมจุดธูปเก้าดอกแล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สวดคาถาพญายมทันที แล้วคุณจะปลดล็อกได้นั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนี่คือจัดมินคำอธิษฐานนางฟ้าเทวดาประจำตัวคุณมามอบความสุขให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่สวยและเลอค่ามาก นี่คือ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกของคุณ คุณต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ อย่าเป็นกังวล คุณเป็นคนรักสวยรักงาม คุณเป็นคนสวยอยู่แล้ว คุณมีพรสวรรค์ในตัวเอง วาสนาบารมีของคุณอยู่ดีๆอ่ะ คุณจะทำอะไรก็ตามแต่ มันอาจจะติดขัดเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยผลักคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็เตรียมตัวรับความสุขเข้ามานะคะ ในชีวิตในเดือนกุมภาได้เลยค่ะ สวยและรวยมาก เป็นที่หมายปองของชายหลายๆคน คุณจะได้ร่วมงานกับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ชีวิตคุณจะได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือ The Fool ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณจะได้ปลดล็อกแล้วได้เดินทาง เดินทางท่องเที่ยว การท่องเที่ยวทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ มี inspiration ใหม่ๆเข้ามาใน ในองค์กรของคุณ ยิ่งคุณเปิดใจให้กับตัวเองนะ ให้ตัวเองได้ออกไปข้างนอกบ้าง เปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้างนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะไปไหนก็ตามแต่ ไปรับพลังงานดีๆ ไปรับสิ่งดีๆ สิ่งไหนที่คนรวยเขาเดิน คนรวยเขาทำแบบไหน คุณไปทำแบบนั้น อย่าไปในสถานที่มีแต่คนที่ ถ้าคุณไปถ้าคุณไปย่านคนจน คุณก็จะเป็นคนจน ถ้าคุณไปย่านคนรวย คุณก็จะกลายเป็นคนรวยนั่นเองนะคะ พลังงานคุณดึงดูดอะไร คุณก็จะได้สิ่งนั้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ Eight of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความรุ่งเจริญรุ่งเรือง มีการขยับขยายสาขา ถ้าคุณรับราชการ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และคุณจะได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ อะไรก็ตามแต่ตอนนี้เวลานี้เดือนกุมภาพันธ์งานของคุณเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อมีงานเข้ามาเยอะชื่อเสียงเข้ามาเยอะให้คุณตั้งรับ นี่คือก้าวไม้เท้า คุณจะต้องเป็นผู้ตั้งรับอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่พองานเข้ามาความสุขเข้ามา ไม่มีการตั้งรับ มันจะทำให้คุณพลาดและเสียใจได้นั่นเอง และที่สำคัญให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายรายรับและรายจ่ายให้ดี เงินเข้ามาเยอะก็จริง ความสุขความรัก คุณเป็นคนที่ ใช้เงินเก่งค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆ บางทีใช้เงินไม่คิด การที่คุณใช้เงินไม่คิดนี่แหละค่ะ มันจะทำให้คุณจะต้อง balance เรื่องรายรับรายจ่าย นี่คือไพ่ออกมาเตือนคุณโดยเฉพาะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ณ ตอนนี้เวลานี้คุณจะได้ร่วมงานกับเจ้านายที่เป็นชนชาวต่างชาติอายุ ห้าสิบ ปี คุณจงเรียนรู้การทำงานของเขา หรือถ้าคุณไม่ได้เป็น คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็จะได้ศึกษาหาความรู้ได้ร่วมงานกับคนที่มีทักษะเหนือกว่าคุณ คุณคุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้า มีวิสัยทัศน์ที่ดี พร้อมที่จะเรียนรู้งานและโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะให้องค์กรของคุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดนั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณปรารถนาจะให้ลูกคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ลูกคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา ลูกคุณอยากสอบราชการ ลูกคุณก็จะสอบราชการได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณมีคดีความนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม นี่คือจัตติก ก็คือลัคนาราศีคุณนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ให้คุณสวดมนต์คาถาพญายม แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณโดยตรง แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง พญายมจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณ และที่สำคัญถ้าคุณมีเรื่องคดีความอยู่ในชั้นศาล คุณก็ได้รับชัยชนะจากคดีความล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าลูกของคุณก็ตามแต่สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนา ไม่ใช่ใครไม่ใช่ใครจะได้มาง่ายๆนะคะ สิ่งที่ปรารถนาแบบนี้แล้วได้รับความยุติธรรมได้สำเร็จเด็ดขาดนางฟ้าเทวดามาส่งพรให้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดีจัง ดีจังนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุล หากคุณจะมีธุรกิจใหม่ คุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ คุณจะต้องเดินทาง การเดินทางใกล้ไกลทำให้คุณมี inspire มี inspiration ที่ดีๆ และคุณจะเป็นคนสวย คุณเป็นคนสวยอยู่แล้ว เป็นคนสวยทั้งภายนอกและภายใน แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนหน้าดุ แต่ตอนนี้คุณเป็นคนรักสวยรักงาม ความมีออร่าในตัวคุณมันดึงดูดสายตาผู้ชายหลายๆคน และถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป คุณจะได้รับการ support รับการช่วยเหลือจากผู้ชายที่มีอายุ ห้าสิบ ปีนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุนะคะมากแล้ว หมายความว่าลูกชายลูกสาวของคุณจะสร้างแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตคุณและองค์กรของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ดีจัง นี่คือนะคะหกถ้วย หมายความว่าถ้าคุณมีลูกหนี้ คุณลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณ แต่ถ้าคุณปรารถนาความรักเลยนะ ถึงไม่ปรารถนาก็ตาม รักจะเข้ามาหาคุณ คนรักเก่าคิดถึงคุณค่ะ เราบอกเลยว่าคนรักเก่าคิดถึงคุณมากๆ แต่ถ้าคุณจะกลับไปเดินหลงป่าเหมือนเดิม คุณก็เลือกเอา แต่ถ้าคุณนะคะ ไม่ได้เลือกคนรักเก่า ก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณมาบอกชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ คุณเตรียมรับความสุขครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตอีกรอบหนึ่งได้เลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ความสุขความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตคุณอีกรอบหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god Five of Swords ระวังนะคะ ระวังอย่าให้จิตเป็นนาย อย่าให้กายเป็นบ่าว ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสูงได้ก็ต่ำได้ เราบอกแล้วไงคะว่า เพราะมันขึ้นเก้าไม้เท้า เมื่อคุณเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณจะต้องมีความระวังตัวเอง อย่าเชื่อใจง่ายๆ ยิ่งคนที่คุณสนิทมาก ยิ่งคุณไว้ใจเขามากเท่าไหร่ คนนั้นแหละที่จะเป็นทำให้คุณเสียใจมากกว่าคนอื่น คนที่คุณรักมากที่สุด คนที่คุณไว้ใจมากที่สุด พรุ่งนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นศัตรูที่ใจร้ายที่สุดกับคุณก็ได้นั่นเอง เพราะมันขึ้น Five of Swords ความผิดหวัง ความเสียใจ การที่คุณสู้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการที่คุณสู้อยู่คนเดียวนะครั้งนี้ เหมือนเทวดากลั่นแกล้งไม่ใช่ค่ะ คุณได้เจอวัคซีนที่ดีในชีวิต แม่หมอก็เจอมา เพราะฉะนั้นคุณผ่านเรื่องนี้ไปได้ คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดและ perfect ที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ปัญหามีไว้แก้ ปัญหาไม่ได้มีไว้กุ้ม คนที่เข้ามาทำร้ายคุณ คุณจะได้รู้นิสัย แล้วคุณจะไม่ได้กลับไปเรียนบทเดิมเท่านั้นเองค่ะ โอ้ my god ห้าห้า เรื่องความรักค่ะ ถ้าคุณมีความรักเราบอกเลยว่า คุณเคยมีความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักห้า ห้าดาบแล้วก็ห้าถ้วย คนที่ทำให้คุณเสียใจก็คือคนที่คุณรักมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นลูกคุณ สามีคุณภรรยาคุณ หรือเพื่อนของคุณ เราบอกแล้วไงคะว่าคนที่ทำร้ายคุณมากที่สุด ก็คือคนที่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นวางให้ลงปลงให้ได้อย่าไปยึดติดนะคะ การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ให้คุณโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบัน อดีตทิ้งมันไป เปิดรับสิ่งใหม่ๆ รักครั้งใหม่เป็นรักที่ดีที่สุด อย่าไปเปิดหนังสือเล่มเดิม จงเปิดหนังสือเล่มใหม่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ perfect คุณปรารถนาตอนนี้คุณอ่อมคุณยมในเรื่องการงานหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณอยากจะออกจากงาน คุณจะได้งานใหม่ แล้วคุณจะได้เงินชดเชย คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะชนะคดีความถ้ามีคดีความ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีคดีความ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นหลักล้าน หลักแสนขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรนั่นเอง รายได้นี้เป็นรายได้เงินก้อนใหญ่ปึ้งเข้ามาหาคุณเลย เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับความสุขอะไรที่มันอ่อมอะไรที่มันยม ให้สวดคาถาพญายม ให้มาคุ้มครองคุณ คุณอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ คุณอยากจะเปิดสินค้าใหม่ คุณได้เปิดแน่นอน ความเจริญรุ่งเรือง เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะต้องเดินทาง ถ้าคุณอยากเป็นนะคะ เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เหมือนเจ้าของ ซี พี คุณก็ต้องไปเรียนรู้ ไปเดินที่ถนนชิดลมหรือสีลม ไปห้างที่คนรวยเขาเดิน แล้วคุณจะได้พลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยของคนรวยมาสู่คุณนั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ นาย Optical คุณจะมีรายได้เข้ามาจนกลายเป็นมหาเศรษฐี พลังงานเจ้ากรรมนายเวรจะปลดปล่อยคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม ณ ครั้งนี้ไพ่ร้ายมีแต่ว่ามีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเตรียมรับแต่ความสุข ทำตามที่แม่หมอบอกเชื่อได้แต่อย่างงมงายและนะคะฝันร้ายของคุณจะจบภายในวันที่ สิบสาม เพราะดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ แล้วความสุขของคุณก็จะเข้ามาเริ่มอีกรอบในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นก่อนวันตรุษจีนคุณจะได้เงินเข้ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วธุรกิจการงานของคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณอธิษฐานแบบไหน มันจะเป็นไปตามที่คุณอธิษฐานนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ